สำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นที่ Binance กันก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ตั้งคำถามคำโตๆหรือว่าคำถามข้อใหญ่ๆกับทาง Coinbase นั่นแหละเนาะว่า มีเงินอยู่ในหลังบ้านจริงหรือไม่นะครับซึ่งก็จะเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับทาง Grayscale ด้วยนั่นแหละเพราะว่า Grayscale บอกว่า Coinbase เก็บ Bitcoin ให้นั่นแหละเนาะกว่า 600,000 Bitcoin ซึ่งก็หลังจากนั้นไม่นานก็ ทาง Coinbase ก็ได้ออกมาพูดถึงในเรื่องของความโปร่งใสที่อยู่หลังบ้านของ Coinbase แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น Coinbase เขาเป็น Public Company อยู่แล้วเนาะซึ่งเขาได้ออกมาบอกหรือว่าทำให้นักลงทุนค่อนข้างยิ้มได้เพราะว่า Coinbase ถือ Bitcoin กว่า 2 ล้าน Bitcoin นะครับซึ่งก็ทำให้หลายคนคลายความกังวลใจเกี่ยวกับ Domino Effect ที่เตรียมที่จะเกิด จาก FTX จะมาเป็นเจ้าอื่นหรือไม่นะครับซึ่งก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะยิ้มได้แล้วก็คลายความกังวลใจไปได้บ้างแล้วในขณะนี้นะครับเรียกว่าช่วงนี้ CZ หรือว่า Binance เนี่ยมีอิทธิพล ต่อโลกคริปโตอยู่พอสมควรนะครับก็เหมือนอย่างรูปนี้ก็ได้นะฮะนะ <laughs> ก็ถือว่าสุดยอดสุดโหดสุดโหดนะครับสำหรับพี่ตี CZ นั่นเองนะครับรวมถึงช่วงนี้เขาได้ให้สัมภาษณ์ อยู่เรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าการ collapse ของ FTX เนาะซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาโดยตรงกับคุณ CZ อยู่แล้วนะครับซึ่งเขาก็ได้ถูกถามนะว่ามีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับ ทางจีนหรือไม่นะครับซึ่งเขาก็ได้ตอกย้ำ แล้วก็พูดอยู่เสมออยู่แล้วนะฮะว่า Binance ไม่ใช่บริษัทจากจีนนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับจีนทั้งนั้นนะครับซึ่ง คุณ CZ ก็ได้แซะๆด้วยนะฮะว่า ขอบคุณคุณแซมนะครับขอบคุณ SBF เนาะหรือว่าแซมแบงก์แมนฟรีดนั่นแหละนะฮะที่ ได้เคยเข้าไปล็อบบี้ก่อนหน้านี้หรือว่าได้เคยเข้าไปแทงข้างหลัง Binance ผ่านนักการเมืองผ่านสื่อต่างๆเพื่อที่จะพยายามผลักดัน Binance ให้ออกจากอเมริกานั่นแหละนะครับนะก็ Binance ขอไป CZ ก็คงไปล็อบบี้อะไรอยู่พอสมควรแหละว่าแบบเฮ้ยCZ มาจากจีนนะเดี๋ยวคนจีนจะมา ลุกตลาดคริปโตที่อเมริกาอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปนะครับซึ่งก็ได้ถูกตั้งคำถามอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับนะก็คุณ CZ ก็บอกว่าผม อยู่แคนาดามา30กว่าปีแล้วนะฮะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่คุณเอลอนมัสก์กับคุณแซมกันบ้างนะครับดูเหมือนว่าช่วงนี้คุณเอลอนมัสก์จะโกรธหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเรียกได้ว่า ตอกคุณแซมอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับอาจจะโกรธที่ทำให้ตลาดคริปโตซึม อีกหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งเนาะซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวลือนะฮะว่าแซมแบงก์แมนฟรีดเนี่ยถือ หุ้น Twitter นะฮะราวๆ100 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่า 3,000 กว่าล้านบาทนั่นแหละนะครับซึ่งคุณเอลอนมัสก์ก็ได้ออกมาตอบกลับนะฮะว่า ไม่เป็นความจริงนะครับโม้ทั้งเพนะครับนะไม่ได้เป็นความจริง Twitter ไม่ได้เป็นเจ้าของหรือว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับแซมแบงก์แมนฟรีดนั่นเองนะครับซึ่ง ก็ถือว่าเข้าใจได้นะครับที่สื่อกระแสจะ เชื่อมโยงคุณแซมกับ Twitter ในช่วงนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครจำกันได้มีข่าวว่าคุณแซมโทรหาหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรเพื่อนของคุณอีลอนมัสก์เนาะหรือว่าเลขาผมจำไม่ได้แล้วนะฮะที่แนะนำให้รู้จักกับแซมนั่นแหละเพื่อที่จะคุยกันเนาะว่า เหมือนแบบจะมาช่วยในการซื้อ Twitter ตอนนั้นนะครับซึ่ง คุณอีลอนมัสก์ก็ได้โพสต์หรือว่าได้บอกก่อนหน้านี้แล้วนะฮะว่าหลังจากที่คุยแค่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็รู้แล้วว่า bullshit นะครับโอ้ย พูดไม่เพราะต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆต่อมานะครับเรายังอยู่ที่ทาง Binance กันอยู่นะครับก็ก่อนหน้านี้ถ้าใครจำกันได้นะ Binance เขาประกาศว่าเตรียมเงินหรือว่าเตรียมกองเอาไว้แล้วแหละที่จะ support โปรเจกต์ที่ดี ที่มีผลหรือว่ามีผลกระทบ จาก FTX Collapse ที่ผ่านมานี้แหละนะครับซึ่งถ้าคุณเป็นโปรเจกต์ที่ดี ก็สามารถมาติดต่อเพื่อที่จะรับการช่วยเหลือได้นั่นเองนะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าใกล้ที่จะประกาศแล้วหรือเปล่าว่าได้เข้าไปช่วยเหลือโปรเจกต์ไหนนะครับเพราะว่าถ้าเราดูเนาะเม็ดเงินออกจากกระเป๋า Binance 1 billion แล้วนะครับผมในขณะนี้นะก็ต้องรอดูเนาะว่าการที่เขาเตรียมที่จะ ไปซื้อบริษัทไหนหรือว่าให้ทุนต่างๆเนี่ย จะ เป็นโปรเจกต์ไหนแล้วก็โปรเจกต์นั้นถ้าประกาศออกมาแล้วผมก็คิดว่าน่าจะเกิดความคึกคัก กับราคามากๆเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ต้องไปว่ากันอีกทีแล้วก็ต้องไปขุดคุย กันต่อนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่ากองนี้หรือว่ากอง Recovery Fund เนี่ยก็น่าที่จะใกล้แล้วแหละที่จะประกาศว่าได้เข้าไปช่วยเหลือ โปรเจกต์ไหนนะครับหรือว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Bitcoin กันบ้างนะครับก็เมื่อวานนี้ได้คุยกันไปในไลฟ์เนาะของ คุณปุ้งนะครับกับช่อง Digital Asset Live นั่นแหละก็ได้พูดคุยเนาะว่าตอนนี้ก็อยู่ในโซนที่แบบจะบอกว่าโอกาสที่ดีไหมก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในโซนที่มันส่วนใหญ่ halving รอบก่อนๆเนี่ยมันมักที่จะเป็นหลุมนะครับหรือว่ามักที่จะ ต่ำมากๆแหละในช่วงเวลานี้เนาะหรือว่าผ่านระยะเวลามาประมาณแบบ คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ900วันอ่ะประมาณ900วัน หลังจากที่เกิดการ halving นะ มักที่จะเป็นหลุมนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องรอดูว่าจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่าเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะครับซึ่งตอนนี้ก็ก่อนที่จะเกิดการ halving นะครับก็จะเหลือระยะเวลาประมาณสัก400 กว่าวันในขณะนี้นะครับก็ถือว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่แบบเป็นจุดที่ต่ำมากๆเนาะสำหรับราคา Bitcoin เรียกได้ว่าลงกันมาเต็มๆเป็นปีๆนะครับซึ่งถ้าเราดูก่อนหน้านี้นะเวลาที่มันลงมาก็มีโอกาสเหมือนกันนะที่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีหรือว่าเป็นโซนที่ดีในการเก็บของนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่รู้ว่า ไอ้ข้อมูลในอดีตมันจะส่งผลถึงข้อมูลในอนาคตหรือไม่นะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่า halving ในการลด สำหรับ reward การขุดเนี่ยมันมีผลน้อยลงไปเรื่อยๆนะต้องยอมรับแบบนั้นนะครับอย่างช่วงแรกคือ 50ถูกต้องไหมลดลงมาเหลือ 25 ส่วนต่างคือ 25 Bitcoin ถูกต้องไหมฮะ ลดลงมาจาก 25 หารครึ่งเหลือ 12.5 ส่วนต่างก็คือ 12.5 เรียกได้ว่าส่วนต่างหรือว่าความที่มันหั่น Bitcoin ออกไปครึ่งหนึ่งเนี่ย ถ้าตีเป็นจำนวน Bitcoin เนี่ยมันลดลงลดลงลดลง หรือว่าพูดในอีกมุมได้ว่าการที่มันลดลงไปเนี่ยมันอาจที่จะส่งผลต่อราคาที่มันไม่จำเป็นว่าจะต้อง ดีดหรือว่าพุ่ง เพราะว่าความขาดแคลนของ Bitcoin เหมือนก่อนหน้านั้นแล้ว เพราะว่า จาก 12.5 เหลือ 6.5 ก็คือลดลงไปแค่ 6 ถูกต้องไหมจาก 6.5 เหลือ 3 ลดลงไปแค่ 3 คือมันลดน้อยลงไปเรื่อยๆ หรือว่าส่วนต่างมันลดน้อยลงไปเรื่อยๆ นั่นแหละนะครับ ซึ่งหลายคนก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ก็ต้องรอดูนะว่ามันจะ pay out ออกมายังไงสำหรับราคา Bitcoin นะฮะ มันอาจจะไม่ขึ้นก็ได้ หรือว่ามันอาจจะขึ้นแรงกว่าเดิมก็ได้ อันนี้ไม่มีใครรู้ว่าเราจะหลุดออกจาก ไอ้ cycle แบบนี้ ได้หรือเปล่า อันนี้เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับเผื่อถ้าเพื่อนๆคนไหนมีไอเดีย ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง SOLANA กันบ้างนะครับ มีทวีตจากพี่หนูเนยเนาะได้บอกนะฮะว่า SOLANA Community ถือว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับ แล้วก็ท่ามกลางข่าวร้ายการล่มสลายของ back ใหญ่อย่าง FTX เนี่ย ทาง Community เนี่ยกลับไม่ยอมแพ้นะครับ สร้างทุกอย่างต่อ Volume Trade NFT พุ่งนะครับในณขณะนี้เนาะซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเตรียมพิสูจน์หรือว่าทำให้คนอื่นได้เห็นแหละว่าเฮ้ยไม่มีพี่ใหญ่หรือว่าไม่มี back ใหญ่อย่างแซม SOLANA ก็อยู่ได้นะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูแล้วเนาะว่าจะอยู่ได้จริงหรือเปล่า แต่ถ้าอยู่ได้จริงผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับสำหรับ SOLANA เนาะอารมณ์แบบเฮ้ยพี่ใหญ่ ไม่อยู่แล้ว แต่ฉันอยู่เองได้ อันนี้ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นนะก็ต้องรอดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆปีหน้าเรามีอีเวนต์สำคัญของ SOLANA เนาะก็คือ SOLANA Mobile นั่นแหละนะครับ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจในณขณะนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูในเรื่องของ Volume สำหรับ NFT ของ SOLANA ก็ดูเหมือนว่าจะเกิดความคึกคักนะครับ Unique Buyer ก็เริ่มที่จะกลับขึ้นมา แล้วในณขณะนี้แล้วก็ยอดขายยอดซื้อยอดขายต่างๆเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะกลับขึ้นมาในช่วงนี้แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Sandbox กันบ้างนะครับ ล่าสุดจับมือกับบริษัทเกาหลี K-POP ที่ชื่อว่า Mos House ผมอาจจะผิดต้องขออภัยนะครับ ก็ถือว่าเป็นค่ายที่ทำเกี่ยวกับ Entertainment ละกันเนาะลองเข้าไปดูใน Twitter ก็ค่อนข้าง น่าจะเป็นอันนี้ใช่ไหม Triple S Official นะครับนะก็ น่าจะเป็นค่ายนะครับผมเป็นค่ายเพลงเกาหลีนักแสดงนักเต้นอะไรแบบนี้นะฮะผมก็ไม่ค่อยถนัด นะครับเพื่อนๆก็ ลองเข้าไปติดตามกันได้นะครับผมสำหรับในเรื่องของ Sandbox นะครับที่เข้าไปจับมือกับ K-pop Company ในช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่า Sand ถือว่าเป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่ดีนะผมส่วนตัวผมคิดว่าแบบนั้นนะครับ เพราะว่าการใช้งานโอเค มีสามารถทำให้คนเข้าไปเดินเล่นมีที่ดินต่างๆ แล้วก็ประเด็นสำคัญมีการจับมือกับรายใหญ่ต่างๆ ซึ่งผมคิดว่าสิ่งนี้สำคัญนะ โอเค คุณอาจจะพัฒนาโปรเจกต์ดี อันนี้ก็โอเคอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่การจับมือหรือว่าการเป็น partner อะไรกับบริษัทต่างๆเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าการที่เขามา partner ด้วยเนี่ยเขาต้องมองเห็นศักยภาพของทาง Sandbox ในอนาคตนะ อันนี้พูดถึงในอนาคต ซึ่งโอเค ปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะโดนผลกระทบเรื่องของ GameFi DeFi ที่มันพังทลายลงไปเกมคริปโตก็ดูเหมือนว่าจะ ทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นลูกโซ่หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งหลายเกมก็เป็นแบบนั้นเนาะซึ่งก็เลยได้ว่า ความมั่นใจกับโลกเกมของคริปโตก็ด้อยลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ แต่การที่เขาไปจับมือเพิ่มเติมผมคิดว่าอันนี้น่าจับตามองเหมือนกันนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าจะถูกใจแฟนๆของชาว Sand นั่นเองนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ Cardano กันบ้างนะครับ ถือว่าช่วงนี้เม็ดเงินต่างๆ ก็หลั่งไหลเข้าไปกว่า 6.5% นะครับใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นในเรื่องของ Indigo นะครับ เป็นอีกหนึ่ง DeFi ที่อยู่บน Cardano นั่นแหละเนาะเปิด IUSD นะครับหรือว่า Stablecoin เนาะแล้วก็ IBTC นะครับก็สามารถเทรดได้ที่ทาง MinSwap นั่นเองในขณะนี้นะครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าชาว ADA จะค่อนข้างแน่นหนา แล้วก็ ยังมี community ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่ในณขณะนี้นะครับผมก็ถ้าเราดูราคาสำหรับ Cardano เนี่ยก็อันนี้เป็น chart week เลยนะ ถ้าเราสังเกตดูเลยได้ว่าเบรกขึ้นไปถูกต้องไหมตอนนี้ย่อกลับลงมา เป็นไปได้ไหมที่ทำการ retest อะไรบางอย่างในโซนนี้นะครับเรียกได้ว่า เท่ากับโซนที่เป็นราคาของ จุดเริ่มต้นของ Cardano ตอนปีแบบ 2018 ในณขณะ ตอนนั้นนั่นเองก็ต้องรอดูว่าจะเป็นแบบนั้นได้จริงหรือเปล่านะครับยังไงก็ต้องรอกันต่อไป นะครับเพื่อนๆแต่ที่แน่ๆดูเหมือนว่าโปรเจกต์บางโปรเจกต์เนาะก็ ล้มละลายเหมือนกันนะที่อยู่บน Cardano นะครับอย่างเช่น Ardana แล้วก็ Orbit นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ ตั้งตัวเนาะหรือว่าตั้งใจแหละว่าที่จะเป็น first all in one stablecoin ecosystem ที่อยู่บน Cardano ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเตรียมปิดกิจการนะครับเพื่อนๆแล้วก็ประสบปัญหาหลายๆอย่างนะครับในเรื่องของ คงส่วนใหญ่คงเป็นเงินอะ funding นะครับ funding นะแล้วก็โปรเจกต์ไทม์ไลน์ที่มัน ไม่ค่อยจะ แน่นอนนะครับหรือว่าพูดง่ายๆส่วนใหญ่ผมคิดว่าเป็นในเรื่องเงินแหละเนาะแบบทำแล้วไม่ค่อยคุ้มอะไรแบบนี้นะฮะก็น่าจะเงินหมดนะครับในณขณะนี้ก็ได้ส่งผลให้โปรเจกต์ Ardana ก็เรียบร้อยนะครับผมนะก็เตรียมที่จะปิดกิจการ กันในณขณะนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้ยังไงอย่าลืมกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับสามารถได้สั่งซื้อกาแฟให้กับทีมงาน Crypto Dog แล้วก็ดูในเรื่องของเนื้อหาพิเศษสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะหรือว่าจะสั่งหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ EBOOK รวมสูตรเทรด Bitcoin test ให้แล้วย้อนหลังกว่า 10 ปีลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าจะกดปุ่ม thank you เพื่อที่จะทำการซื้อกาแฟให้กับทีมงาน Crypto Dog เป็นหนึ่งในช่องทาง support เงินเดือนดีๆก็ยินดีมากๆเลยนะครับโอเคก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะครับผมสวัสดีครับ